แต่งซ้อมบุปผามาลาดอกไม้ เป็นข้าวก่อนไก่ กราบไหว้สารสา จิตใจเพียบพร้อม นอบน้อมหัตถาถึงพระมารดา เลิศก้าใหญ่กว้าง สืบสายเลือดมากายาแรกสัง บ่เคยตุ้มวางขวางละ ยกย่องนับถือ ตั้งคือแม่พระ สละฮือใด ตั้งมวล เริ่มแต่ตั้งต้อง ลองกึดย้อนหวน ลูกโปรดทบทวน สมควรยกย่อง เก้าเดือนในครรภ์ผูกพันเกี่ยวข้อง ใจแม่หมายปองฟูมฟัก วันเกิดนั่นนา แม่จะเอ่ยตัก ว่ารักลูกด้วยชีวี แม่เคียงคู่ชิด บ่คิดหลีกหนี ปกป้องคนดี บ่หนีจากหน้า เลือดจากอกแม่เพื่อแผ่โรธา เป็นน้ำนมมาหล่อรด ลูกได้ยนยิน ดื่มกินแทนทด เป็นยศน้ำฮือเติบโต แม่นยุงและริ้นบินมาโฉบโผ ร้องให้เยโย แม่โอหอบตุ้ม ยามเมื่อลูกหนาว แม่เป่าเปิ บอุ้ม มดบ่ฮือรุมสุมคบ ปอเจริญไว้ ใหญ่มาไขว่คบ หวังจบส่งฮือร่ำเรียน เสื้อผ้าแม่ซื้อ เครื่องมือเครื่องเขียน ส่งฮือภาคเพียร จนเขียนอ่านได้ สำเร็จเสร็จการงานมีไก่ไก่ ส่งเสริมลูกไปเรียนรู้ จนจบปริญญาวิชาส่งอยู่ ฮือได้เป็นผู้เป็นคน หากู้เกียมไว้ บ่ได้ถอยหน สร้างฐานะบุญ กุศลแม่ มีครอบมีครัว เอาตัวพอยื้อปลูกปั้นโดยมือแม่แต่ หวังลูกได้ดีบ่มีข้อแม่ดังได้กล่าวแก้ไขมา บุญคุณแม่นี้มีมากนำหนา เกินพระสุธา ว่านาแผ่กว้าง ใหญ่กว่าสมุทรที่สุดขอบข้าง ลูกต้องหาทางแทนทด ฮือได้เลี้ยงใจ ไว้สาประนด ตามบทถูกต้องตอบแทน สร้างความดีไว้ โดยใจห่วงแหนเพื่อมาทดแทนแทนคุณแม่เจ้า เลี้ยงกายตันนา ฮือป่าฮือเขา เปิ้นได้ฮือเฮามากล้น ตั้นจากเป็นผี กะหนีบ่พ้นเสาะหาดันดนทำบุญเป็นการรำลึก นึกถึงเปิ้นนุน เรียกว่าแทนคุณบุญแม่ถูกต้อง มีชื่อมีเสียงเรื่องลือกึกก้อง ยกแม่ขึ้นยองเถิดไว้จื่อว่ายกยอมารดาหน่อไทย เมื่อโอกาสใดมาเยือนข้าวห้ำวันนี้ใครจี้บอกเตือนลูกอย่าแช่เชือน ลืมเลือนแม่ได้ กตัญญูตาพระองค์ตรัสให้ เป็นตางวิไลเลิศล้ำหากลูกคนใด ทำใจแม่จำ เป็นกรรมตอบสายตัวตัน วันแม่ฮือพร้อมยอมรับตัวกัน ยกฮือเป็นวัน รับขวัญแม่เจ้า ฮือแม่ได้หายคลายความโศกเศร้า ลำบากกับเฮามากนักสิบนิ้วประนม ก้มกราบโดยพักประจักษ์ใจแจ้งทำดี ข้าววาตีเต้าอีเต้านี่สู่กันฟัง ก่อนแลนาย